สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่กฟผแม่เมาะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักกับพี่ติ๋มพี่ติ๋มเป็นเลขานุการของพี่ ก็เดี๋ยวพี่ติ๋มจะพาน้องๆไปทัวร์รอบๆโรงไฟฟ้านะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ น้องๆตามพี่มาเลยค่ะ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ครับผมมาใหม่ครับ
เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
เออเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง control room กับโรงด้านควบคุมข้างนอกเนาะ
ครับผม
ครับไปไปด้วยกัน โรงนี้มันก็เก่าแล้วเนาะมันก็เกษียณไปพร้อมกับลุงนี่แหละ ยังไงก็ฝากดูแลโรงที่ดูแลต่อไปให้ดีด้วยก็แล้วกัน
ครับผม
พี่ๆก็กำลังจะเกษียณกันแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากฝังน้องๆดูแลต่อด้วยนะครับ โอเคนะครับ โชคดีครับ
เราเป็นตัวแทนของกองชุมชนสัมพันธ์ ซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนงาน ซี เอส อาร์ ของกฟผ.แม่เมาะนะครับ โดยมีเป้าหมายให้ชุมชนรอบกฟผ.แม่เมาะมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ในส่วนของกองบัญชีและการเงินโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะทางกองบัญชีเราเองนะคะก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะบริการให้หน่วยงานของเราเองนะกับบุคคลภายนอกนะคะให้ได้รับความสะดวกสบายคล่องตัวนะคะให้ความรวดเร็วนะคะ
แผลสดที่นี่รักษาได้อยู่แล้ว นะครับ เจ้าหน้าที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ จะเย็บจะปะ จะปิดยังไงได้หมดนะครับ แต่แผลใจ รักษาไม่ได้นะครับ
พี่ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่แผนกไหนครับพี่
อ๋อตอนนี้อยู่ไอ้กังหันหนึ่งฮะ
อืม
อยู่กังหันหนึ่งพอดีเลย น้องเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องผ่านการฝึกเชื่อมชุดพวกนี้ก่อนถึงจะเข้าสอบสมัครเป็น
อ๋อ อ๋อครับ
ช่างเชื่อมของไฟฟ้าได้ทีนี้น้าก็จะเกษียณพอดี น้าก็อยากจะ ถ่ายทอดตรงนี้ให้เนาะ เพื่อสานต่อนะ
ครับในนามของผู้อำนวยการฝ่ายบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เกษียณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่เราได้ร่วมทำงานแล้วก็ได้ ร่วมกันพัฒนาโรงไฟฟ้าแม่เมาะของเรานะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ การทำงานของเราเนี่ยที่ผ่านมานะครับมีปัญหาอุปสรรคหรืออะไรเราก็ช่วยกันแก้ไขให้ผ่านไปด้วยดีนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ ช่วงที่เราจะต้องมา ใช้ชีวิต หลังเกษียณนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราทุกคนจงรักษาสุขภาพ ของเรานะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งของครอบครัว ต่อไปนะครับ พี่ๆก็เกษียณแล้วนะครับก็อยากจะฝากให้น้องช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกันทำงานให้กับกฟผ.แม่เมาะนะครับก็ให้โรงไฟฟ้าของเราได้ยั่งยืนนะครับตลอดไปครับขอบคุณครับ